กินตามตังกูสวัสดีนะครับ อันนี้เป็นมื้อเย็นนะครับ ที่เชียงใหม่นะครับ ร้านดังนะครับ ก็จองโต๊ะไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็6:30แล้วนะครับเดี๋ยวจะดูบรรยากาศนะครับ คนเยอะมาก นี่นะครับ ถ้าไม่จองโต๊ะนะ รับรองไม่ได้กินนะครับ มีบรรยากาศเลยนะครับ เนี่ย ร้านใหญ่นะครับ เมื่อวานที่มาจอง <laughs> เงียบเหงานะ แต่ตอนนี้ดูแบบไม่น่าเชื่อนะครับ ร้าน Good View นะครับ The Good View นะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปดูข้างในนะครับ เมนูอาหารที่เขาเน้นเลยนะ ขาหมูเยอรมันนะครับ อะไรอีกอย่างนะจำไม่ได้เดี๋ยวจะนำเสนอให้ดูนะครับ ร้านกว้างขวางมากนะครับ สะอาดแล้วก็แขกมาใช้บริการเยอะนะครับ มีร้องคาราโอเกะด้วยนะ บรรยากาศนะ ครับ เดี๋ยวก็บรรยากาศเป็นโซนนะครับ โซนเยอะนะ ก็จะถ่ายหน้าแขกเลยเดี๋ยว
วันอาทิตย์วันเกิดมัน
เอาละ
เมนูเปิดตัวนะครับ ขาหมูเยอรมัน ห้ามพลาดเลยนะ Good View ไม่จองโต๊ะไม่ได้กินนะครับ
ให้ถ่ายก่อนนะเดี๋ยวจะได้กินก่อนหลาน
จะถ่ายอย่างนี้เลยสันนอกจิ้มแจ่วครับ
ถ่ายตอนกินหรอก
ไม่ต้องถ่ายตอนกินถ่ายตอนอาหารวางอย่างเดียว
แค่เออพอ
น้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยนะ
แล้วมึงนี้มันนกขายปะ
เอาเนื้อมา
เฮ้ยวันอาทิตย์ก็วันเกิดเซฟปะเนี่ยเราต้อง
มันไม่ไปปักเทียนนู่น
อืมเนื้ออร่อย
ขอบอก น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
มันนกกินเนื้อย่างอร่อย
แหมไม่ต้องมาขี่รถไปถึงเชียงรายไปกินขาหมูอะ
คนละแบบทอดมันกุ้ง ไม่ต้องดูตอนกินหรอก โอ้โห
ตัดคอหรือตัดนอกวะ
พลาดไม่ได้เลยเขาแนะนำข้าวอบสับปะรดนะครับ วาง
นิวกินไหม
กระพงแท้กระพงแท้
กระพง ว้าว
ไฟน่าจะสว่างแบบนี้เนาะ
ตักกันก่อน แกงรันจวนกุ้ง ก็กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวนะครับ ก็ ร้าน Good View เชียงใหม่นะครับ อาหารอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ แต่เน้นย้ำนะครับ ต้องจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับถึงจะได้นั่งกิน ก็กินตามตังกรูไม่มีคนดูกูก็ต้องกินขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ